สวัสดีเมื่อชาว StepGeek ครับวันนี้อยู่กับนัดดูอีกครั้งหนึ่งกับ StepGeek ซีซั่นสามนะฮะและนี่คือ Redmi Note สาม Pro นั่นเองนะฮะ Redmi Note สาม Pro นั้นนะฮะก็มีการพัฒนาขึ้นมานะฮะจาก Redmi Note สาม ธรรมดานะ ซึ่งตรงนี้ขอออกความเห็นหน่อย คอมเมนต์หน่อย ขอคอมเมนต์หน่อยตรงนี้จุดนี้ไม่ไหวจริงๆนะฮะเพราะว่า Xiaomi เนี่ยออกรุ่นเยอะมากนะฮะตอนนี้ คือเริ่มจาก Redmi Note สองเนี่ยออกมา ถ้าพวกคุณจำกันได้นะฮะประมาณสัก ครึ่งเดือนมั้งหรือเดือนเดียวนี่แหละจำไม่ได้ละ Redmi Note สาม ออกมา อีกแป๊บเดียวนะไม่ถึงเดือนนะ Redmi Note สาม Pro ออกมานะฮะซึ่งมันออกเร็วมากนะทำให้ราคาเนี่ย คนที่ซื้อก่อนเนี่ยอาจจะต้องแบบสะเทือนใจหน่อยอาจจะซื้อแพงกว่านะฮะซึ่งต้องยอมรับนะว่ามันมันออกค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าอันนั้นเป็นแค่คอมเมนต์แล้วก็มันไม่ใช่แค่ตรงนี้เพราะว่าตอนนี้รุ่นของ Xiaomi ก็เยอะมาก Mi สี่ เอส ก็กำลังจะมา Redmi สาม เอส ก็กำลังจะมา Xiaomi Mi Note Pro สอง ก็กำลังจะมานะฮะโอ้เยอะมากออกมาเยอะจริงๆ Mi ห้า ก็มีโอ้โหเยอะมากๆฮะแต่ไม่เป็นไรฮะวันนี้เราโฟกัสกับ Redmi Note สาม Pro ก่อนดีกว่าฮะตัวนี้เนี่ยก็มีความสวยงามเหมือนเดิมตามสไตล์ของ Redmi Note สาม นะฮะแล้วก็มีตรงหลังมีสแกนลายนิ้วมือนะฮะอะไรที่เหมือนกับ Redmi Note สาม เดิมๆนะดูขออนุญาตข้ามไปไม่พูดเพราะว่ามันเหมือนเดิมไงก็เลยขออนุญาตไม่พูดดีกว่านะฮะสิ่งที่เราอยากทราบกันตอนนี้คือความเร็วนะฮะในการใช้งานนั่นเองนะเนื่องจากว่า Snapdragon หกห้าศูนย์ นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะฮะถือว่าเป็นเรื่องใหม่เลยใน ในโลกเราใบนี้ฮะคือเพิ่งออกมาเลยนะฮะก็ ก็การใช้งานต่างๆนะฮะตั้งแต่ได้ลองใช้ดูเนี่ยก็คือมันจะไม่มีอาการเหมือนหกหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า เป็นยังไงใช่ไหมฮะโอ้ยมืดตื่นเลยก็การใช้งานนะฮะของการใช้งานของ Redmi Note สาม Pro ตัวนี้นะฮะก็จะไม่เหมือนกับ Snapdragon หกหนึ่งห้า เพราะว่ามันจะไม่มีอาการแบบใช้ใช้ไปแล้วค้างใช้ใช้ไปแล้วเกิดอาการหน่วงคือเบื้องต้นยังไม่เจอนะฮะอาจจะเพราะว่าข้อมูลอาจจะยังไม่เยอะนะฮะสำหรับใครที่ใช้ไปสักพักนึงแล้วข้อมูลเยอะช่วยบอกด้วยแล้วกันว่ามันเกิดการอะไรหรือเปล่านะฮะเร็วมากฮะ เร็วมากทำงานได้ดีมาก กล้องฮะ ก็จะเพิ่มนะฮะจากตัวกล้องหลังนะฮะจาก สิบสาม ล้านไปเป็น สิบหก ล้านพิกเซลฮะก็ถ้าเทียบกับกล้องในที่มืดนะฮะก็ในที่แสงน้อยก็ถือว่ายังพอถ่ายได้นะจริงๆตอนนี้ห้องค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะฮะไม่ไม่ได้สว่างมากมายนะก็มีโหมด เอช ดี อาร์ เหมือนเดิมนะฮะปรับไปทางซ้ายนะฮะก็จะเจอกับแถบตั้งค่าเหมือนเดิมฮะ Panorama Timer นะฮะ Manual นะฮะแล้วก็ตัวของ Gradient นะฮะ Beautify แล้วก็มีเอ่อ Handheld Twilight นะฮะ Scene Mode นะฮะที่ Shift แล้วก็ Fish Eye ที่เป็นลูกเล่นนะฮะที่เพิ่มเข้ามานะฮะในตัวของกล้องอ๋อ Xiaomi ROM รุ่นเวอร์ชันใหม่ๆนะฮะก็ตอนนี้เกมนะฮะโหลดมาได้แล้วสองเกมนะลองจาก Godfire ก่อนตอนที่เราลองจากตัว Redmi Note สาม ธรรมดาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ได้ smooth แบบลื่นปื๊ดซะทีเดียวตัวนั้นจะเป็น Power วี อาร์ จี หกพันสองร้อย นะฮะตัวนั้นจะเป็นการ์ดจออีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ตัวเนี้ยจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือการ์ดจอของ Adreno นะซึ่งปกติแล้วจะเล่นเกมได้ดีมากนะการ์ดจอที่เล่นเกมได้ดีก็จะมีเอ่อเท่าที่เคยลองเล่นมานะก็จะมีพวก Mali นะฮะเล่นดีมากพวกของ Adreno ถือว่าดีมากนะ แล้วก็ได้รับการยอมรับว่าใช้เยอะมากนะฮะ จอ smooth มากฮะ สวยมาก touch screen ดีมากนะฮะ อย่าเอา Xiaomi ไปเปรียบเทียบกับแบรนด์จีนเกรด B เด็ดขาดนะฮะ คนละเรื่องนะฮะ นะฮะ ก็การ loading นะฮะของเกมก่อนที่จะเข้าเกมเนี่ยน่าดูสังเกตเลยว่าเร็วเร็วกว่าพวก MediaTek เยอะมาก ถ้าจะพูดภาพรวมๆเข้าใจง่ายๆนะ ก็คือมันเร็วกว่านั่นแหละ พูดง่ายสุดละโอ้ smooth มากอะโอ้ดูดิ ลื่นปื้ดๆเลยอะนี่ลื่นปื้ดๆเลยเห็นไหมนี่ฮะโอ้ลื่นมากฮะลื่นมาก คือต้องยอมรับนะว่ามันดีกว่าตัว เอ็ม ที เค ระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้บอกเลยว่าดีกว่า เอ็ม ที เค ระดับหนึ่งแล้วโอ้โหลื่นมากฮะโหลื่นกว่าเยอะมากเลยอะลื่นกว่าเยอะมากจริงๆฮะดีกว่าแบบคนละเรื่องเลยอะโหคนละเรื่องเลยฮะ ดีมากฮะดีมากโหประทับใจเลยฮะประทับใจยอมยอมนะฮะตอนนี้ขวานขวานกันดิไม่อะไรอะไรละอะไรล่ะหมุนตัวหนึ่งรอบนะฮะก็ลื่นไหลมากนะฮะน่าชื่นชมมากๆนะฮะอย่างเวลาเข้า cutscene เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าก็ยังลื่นไหลอยู่นะฮะดูดิลื่นมากนะแวบเวิบอะไรสบายมากนี่ขนาดเป็นจอ Full เอช ดี นะฮะซึ่งความละเอียดสูงเนี่ยมันยังแบบสามารถที่จะคุมอยู่ได้เลยนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะฮะอันนี้ช่วงนี้ตามกระแสนะฮะตัวนี้เป็นเกม Batman วี เอส Superman นะฮะอันนี้จะเป็นเกมแนว Temple Run นะฮะเอา Superman แล้วกันเป็นเกมวิ่งครับเป็นเกมวิ่งอันนี้ก็รู้อยู่แล้วเล่นเหมือนเดิมแน่นอนนะฮะโอ้โหดีกว่าเยอะเลยว่ะดีกว่าเห็นเห็นเลยฮะ smooth เห็นเห็นเลยเห็นไหมฮะโดดข้ามรถโอ้โหเป็นไงลื่นๆเลยฮะนี่เกมระดับนี้สบายมากฮะ อันนี้เล่นผ่านกล้องนี่จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ฮะ แต่ให้ดูว่าเล่นมาสักพักนึงไม่มีอาการเลยฮะ แบบ ไม่มีอาการเลย ถ้าให้เทียบกับ Snapdragon หกหนึ่งห้า นะฮะ นั่นดูจะบอกว่ามันแตกต่างกันมากนะฮะ อุ้ยสไลด์ผิดตายเลย นะฮะ แตกต่างกันแบบมากมายนักนะฮะ ตัวของกล้องฮะ มาดูกล้องหน้ากันบ้างดีกว่าฮะ ลืมเลย นะฮะ กล้องหน้าก็ถือว่าสวยใสนะฮะ ไร้สติเหมือนเดิมฮะของณดุจนะฮะ ปิ๊งปิ๊งนะฮะ ทุกคนเห็นหน้าณดุจหรือเปล่านะฮะ ทำเป็นแอปแบลไปนะ เพราะทำสีผมใหม่อาจจะไม่เห็นนะ มันทำสีน้ำเงิน นะ ทำสีน้ำเงินแซมแซมมานะฮะ ก็โดยรวมก็คือยังสวยงามนะฮะ แล้วก็มีโหมด อ่า beauty ด้วยนะฮะ ก็โอเค กล้องเนี่ยจะไม่ถึงขนาดจะไม่ใช่เลนส์วาย มันจะเป็นเลนส์วายระดับหนึ่งของเขาอะฮะ วายกี่องศาแล้ววันนั้นอ่านมา เจ็ดสิบแปด นะฮะ วาย เจ็ดสิบแปด องศาของเขานะฮะ ซึ่งถ้า แปดสิบแปด จะกลายเป็นเลนส์วายที่กว้างมาก ถ้านึกไม่ออกเหมือนพวก ดี จี แปดร้อย นะ เลนส์มันจะกว้างมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นกล้องหน้านะฮะ ก็โอเคนะฮะ มีโหมด Beauty อยู่ สาม ระดับนะฮะ ก็อาจจะมี สวยอะฟุ้งฟิ้งได้เลยอะคือนี่มันฟุ้งฟิ้งได้เลยนะเนี่ยนะฮะ โอเค สวยอยู่นะฮะ อยู่ที่นายแบบนางแบบนะฮะ ได้ไปถ่ายน้องมุกนี่อะไรก็คงจะสวยถ่ายนดุดอะไรอะไรมันคงจะแย่นะฮะ ก็ตามนั้นแหละฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Android นะฮะ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง แล้วนะฮะ ตัวนี้นดุดยังใช้เป็น ROM โมอยู่นะฮะ ตอนนี้ล่าสุดนะฮะ ล่าสุด ROM ที่เป็นตัว global นี้ออกมาแล้วนะฮะ สามารถใช้เมนูไทยได้แล้วนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะ ตอนนี้แต่นดุดยังไม่ลงนั่นเองนะฮะ สามารถใช้เมนูไทยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ สำหรับเรื่องของการใช้แผนที่นะฮะ ก็นดุดทดสอบให้แล้วก็มีเข็มทิศนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลย ก็คือเรื่องของเวลามีเน็ตเนี่ยเร็วมาก กดปุ๊บเนี่ยมาเลยนะฮะ สำหรับตัวเครื่องนะฮะ ก็มี เข็มทิศนะฮะ ใช้งานได้นะ มีเซ็นเซอร์เข็มทิศนะ เวลาใช้นำทางต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ ปกติเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้นะก็ยังมีการปรับแต่งเสียงดีฮะ เข้าไปที่ additional setting นะฮะ จะมีโหมดหัวข้อนะ headphones and audio effect นะฮะ ตรงนี้ก็สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะ ก็สามารถเลือกหูฟังดีๆ แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ปรับแต่งเสียงได้ด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะฮะ ที่มีมาตลอดเลยของ Xiaomi ทำไมต้องซื้อนะฮะมากกว่าตัวธรรมดาก่อนฮะ ก็คือถ้าเกิดคุณเป็นคนเล่นเกม ย้ำนะฮะ เล่นเกมตัวนี้ทำได้ดีกว่าตัวธรรมดามหาศาลมากมายนัก แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เล่นเกมเลยเหมือนนดุดนะฮะ ก็คงไม่จำเป็นอะไรนะฮะ พูดอย่างนั้นเลยดีกว่า ตัว เอ็ม ดี เค น่าจะพอ อีกสองอย่างให้ต้องรู้หนึ่งเลย มันเพิ่ม Memory Card ได้นะฮะ นี่คือสิ่งพิเศษที่เพิ่มเข้ามาในตัว Pro ด้วยนะครับ ทำไมไม่ทำดีๆมาแต่แรกก็ไม่รู้นะ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือ มันเพิ่ม รูรับแสงนะฮะ ค่า F เนี่ยให้น้อยลงนะฮะ เหลือเป็น F สองจุดศูนย์ แปลเป็นไทยก็คือสามารถถ่ายรูปในที่มืดได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะ เป็นไงฮะ Redmi Note สาม ถูกใจพวกคุณหรือเปล่านะฮะ หากถูกใจก็กดมาสั่งซื้อได้นะฮะที่เพจ StepGeek ของเรานะฮะ ก็สั่งซื้อมาเลยพี่ครับ ตัว Redmi Note สาม Pro เท่าไหร่ ถามมาได้เลยฮะ ไม่มีปัญหาในการตอบแน่นอน ถ้าตอบช้าอาจจะนอนอยู่ฮะ ไม่ก็อาบน้ำนะฮะ แต่จะพยายามตอบทุกคนอย่างแน่นอนนะฮะ และนี่คือ Xiaomi Redmi Note สาม Pro ฮะ สมบูรณ์แบบฮะ เป็น Redmi Note สาม ที่สมบูรณ์แบบมากๆ ถามว่าจะตำหนิอะไรตอนนี้ เอ่อ ไม่รู้เลยด้วยซ้ำฮะ คิดไม่ออกครับนะฮะ ใครคิดออกช่วยบอกด้วยแล้วกันนะ คิดไม่ออกเลยจอก็สวยนะฮะ กล้องก็ดีนะฮะ เล่นเกมก็ไวนะฮะ แล้วจะหาข้อเสียอะไรอีกนะฮะ ก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่า perfect แล้วแหละในราคานี้นะฮะ Redmi Note สาม Pro ฮะ สวัสดีฮะ ฝากกดสมัครรับข้อมูลของ Channel เราด้วยนะฮะ อยู่ด้านล่างนะฮะ ติ๊กเลยฮะ กดสมัครรับข้อมูลติ๊กเลย ติ๊กเลยนะฮะ ตอนนี้เราใกล้จะครบแสนคนแล้วนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่รักพวกเราแล้วก็คอย ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดจริงๆฮะ ไม่มีพวกคุณ ไม่มีพวกเรา StepGeek ในวันนี้แน่นอนฮะ ขอบคุณมากฮะ สวัสดีฮะ